อ้าวจังเลยครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ ใครจะมองว่าผมน่ารัก ก็ไม่เป็นไร จังเลยครับ ครับ อ่าครับ อ่าครับ เออ เออ
ฮันแน่แอบเห็นนะว่าคลั่งรักกันไม่หยุด ล่าสุดสาวโบเมลดา แฟนสาวคนสวยของอาเล็กธีรเดชและจันจิจันจิรา แฟนสาวคนเก่งของมาริโอเมาเรอร์ที่ล่าสุดควงแขนกันมาเต้นเพลง แฟนผมน่ารักของโบเมลดานั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าเต้นเท้าไฟมากๆ ถ้าชาวเน็ตได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วต้องบอกเลยค่ะว่าเป็น เอฟ ซี สองสาวอย่างแน่นอน เพราะทั้งคู่นอกจากจะมีความน่ารักและเต้นเก่งแบบสุดๆแล้ว ยังมีความสวยความเซ็กซี่มาเต็มๆ ว่าแต่อาเล็กธีรเดชและมาริโอเมาเรอร์เห็นคลิปวิดีโอนี้กันหรือยังคะ น่ารักไหมคะ แต่ชาวเน็ตได้เห็นแล้วต้องบอกเลยว่าน่ารักรัวๆ และสาดความคลั่งรักมาให้ทุกคนได้อิจฉาตาร้อนกันเลย ขอขอบคุณ Instagram โบ underscore เมลดาและจันจิ underscore จันพี ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ